สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมออินดี้พูลิชีจะทอล์กนะคะ ก็สวัสดีชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะ หรือว่าคุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะ ไพ่เนี่ยมีพลังงานมีผล สามถึงหก เดือนนับจากวันที่คุณเข้ามาดูนะคะ ความรักรอบนี้นะคะ เราเปิดให้ทั้ง สาม สถานะ คนโสด คนมีคู่ คนมีคนคุย แล้วก็คนที่มีประเด็น ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ ถ้าดีต่อใจก็อยากให้รับพลังงานดีๆไป ถ้าไม่ดี ถ้าฟังแล้วไม่โอเคก็เลื่อนผ่านไปเลย หรือว่า ปล่อยผ่านไปนะคะ ทีนี้ ราศีพิจิกเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวใส่ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของคนโสดชาวราศีพิจิกก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ได้หกเหรียญ Forgiving and Learning นะคะ แล้วก็ไพ่ Take to Lead จะบอกว่าไพ่พลังงานของชาวคนโสดที่มีความรักนะ คุณมีความรักให้ใครบางคนเต็มเปี่ยม คุณมีความรู้สึกดีๆให้ใครบางคน แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับกลับมา คุณอาจจะไปทุ่มเทความรักให้ใครบางคน รักเขามากๆนะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไขเลยอะ แล้วแต่ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ได้รับความรักสิ่งนั้นกลับมานะคะ กรณีแรกนะคะ กรณีที่สองเนี่ย คนโสดเร็วๆนี้คุณอาจจะเจอใครบางคน จะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นคนที่เขา อาจจะ ไม่ได้ทำให้คุณเสียใจ แต่เขาอาจจะใช้ชีวิตของเขาไป แต่ว่าสิ่งการตัดสินใจของเขามันมีผลต่อความรู้สึกของคุณ เขาอาจจะกลับเข้ามาขอโอกาส หรือว่ากลับเข้ามาขอโทษคุณ กลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ กลับเข้ามาเพื่อให้ในสิ่งที่เขาควรจะต้องให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษ ขอให้อภัย หรือว่าเขาอาจจะมาขอความรัก หรือว่า เขาเห็นว่า เขาเคยทำร้าย เคยทำไม่ดีกับคุณไปเนาะ เพราะว่าไพ่หกเหรียญนะคือไพ่ของการให้อภัย ไพ่ของการให้โดยไม่มีเงื่อนไข ไพ่ของการที่มีเวลาหยิบยื่นให้นะคะ เรามองว่าพลังงานคนโสดชาวราศีพิจิกอะ คุณเป็นคนที่เหมือนเข้าใจความรักมากๆ คุณเป็นคนที่เริ่มเรียนรู้แล้วว่าความรักจริงๆคือไม่ได้คาดหวังอะไร พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะเรียนรู้กับมัน ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ เพราะว่า Take the Lead มาออกบอกกับเราว่าคุณดูมีสภาวะความเป็นผู้นำ มีแบบความสง่างาม มีความภาคภูมิใจในตัวเอง คือเหมือนจุดที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องความรักจากใครอ่ะ เป็นจุดที่คุณต่างหากที่ต้องให้ความรักผู้คน แล้วก็เหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดอ่ะ จะเป็นคนให้ความรักกับผู้คนซะมากกว่า ให้อภัยกับทุกคน จิตใจดีกับทุกคน แบบว่าใครทำร้าย ใครทำอะไรคุณ คุณก็แบบให้อภัยหมด หรือบางครั้งมันอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่าบางคนนะเขาก็ไม่ได้แบบ คู่ควรหรือว่าพลังงานจะไม่ได้ดีพอที่จะรับสิ่งนั้น แต่คุณก็เห็นว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่จะให้เขาอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนคุณ กลับมาเป็นคนที่คุณรักหรือว่ากลับมาขอโอกาส มันก็มีการเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันนะคะ forgiving and learning มาบอกกับเราว่า แน่นอนคุณจะมีการพูดพูดคุย หรือว่า take action จากใครบางคน หรือตัวคุณเองที่ไปขอโอกาสใครบางคน อาจจะกลับกันก็ได้ที่คุณไปขอโอกาสเขาขอ ขอแก้ตัวนะคะอ่าอยากไปคืนความยุติธรรมให้เขาอะไรแบบนี้มันกลับกันได้นะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆ เรามองว่าคุณเริ่มเป็นผู้นำขึ้น คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเขาคนนั้นรู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำเขาอยากจะทำให้มันถูกต้อง ไม่ว่าจะอย่างไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะตอนสุดท้ายจะได้กลับมาเป็นคนรักกันหรือว่าตอนสุดท้ายอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกัน แต่ว่ามันจะไม่มีข้อติดใจกัน มันจะไม่รู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะ ไพ่หมายเลขหกคือไพ่ดาวศุกร์ไพ่ของความอบอ้อมอารีให้อภัย การมีเสน่ห์ การรู้สึก รักผู้คนโดยไม่มีเงื่อนไข ไพ่หมายเลขห้าก็คือไพ่ของดาวพฤหัสเป็นครูบาอาจารย์มีความสุขอบอุ่นเชื่อใจไว้วางใจได้ ซึ่งมันเป็นสภาวะของคนที่ดูแบบอบอุ่นมากๆ และดูดีมากๆในความรักนะคะ หมายเลขแปดเนี่ย เป็นดาวที่ทำให้เรารู้สึกเป็นความรู้สึกของ Infinity คุณมีเกณฑ์แหละ คุณจะได้กลับไปเจอคนเก่าหรือว่าสถานการณ์เก่าๆ คนเดิมๆ แล้วได้เคลียร์ใจกันนะคะ ได้เป็นเวลาดีๆ ที่ได้แลกเปลี่ยน ได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ เออ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกค่ะ เดี๋ยวต่อไปมาดูคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ไพ่ Hangman นะ แล้วก็ Very Soon แล้วก็ได้ไพ่ Takes a Leap of Fears นะคะ of Fears จะบอกว่าคนมีคู่เนี่ยมีภาวะของการคิดเยอะคิดหนักนะคะ หรือว่ามีภาวะของการแบบ ทบทวนอะไรหลายๆอย่าง เออสถานการณ์ของคนมีคู่ไปได้เรื่อยๆนะคะ คนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันความรักความสัมพันธ์ก็ยังไปเรื่อยๆ แต่มองว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณจะมี passion ถ้ามันความรักมันนิ่งๆไป หรือว่าความรักมันไม่หวือหวาไม่หวานเหมือนเดิมอ่ะ หรือว่าแบบคุณรู้สึกว่าหมด passion กัน หรือว่าใช้ชีวิตมาชิลๆมันก็เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีแสงสว่างส่งมา มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณสดชื่นในความรู้สึกเร็วๆนี้คุณจะแบบรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น มั่นคงมั่นใจในความรักมากขึ้น หรือว่าความรักของคุณถ้าใครที่คุยกันอยู่แล้วรู้สึก คิดหนักว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ มันจะดีไหมจะเป็นอย่างนั้นไหมจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรแบบนี้แล้วคุณให้เวลาตัวเองและให้เวลาเขาในการทบทวนเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะคุณจะได้รับสารบางอย่างได้รับการ take action บางอย่างแต่มันไม่ใช่เลยแบบมันไม่มันไม่แบบเร็ววันสองวันนะคะมันก็จะช้านิดนึงนะแล้วก็ จะบอกว่า ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณเชื่อมั่น เอ่อเราไม่ได้เชื่อมั่นแค่ตัวเองเท่านั้นแต่ยังต้องเชื่อมั่นสิ่งแวดล้อมรอบข้างเชื่อมั่นคนรอบข้างเชื่อมั่นคนที่คุณรักด้วยนะคะให้ความศรัทธาให้ความเชื่อมั่น การคิดนะคะก็คือกลับไปทบทวนกลับไปทบทวนกับตัวเองกลับไปคิดกลับไปตัดสินใจถ้าจะคิดจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อเร็วๆนี้สิ่งที่คุณจะได้รับมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลับมาศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งแต่มองว่ามันไม่ได้มีเกณฑ์แบบเลิกลาหรือว่ามีประเด็นอะไรมันอาจจะเป็นของการคิดใหม่เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือการปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นประมาณนี้นะคะเอ่ออีกกรณีหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าคุณคิดคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้คุณอาจจะต้องปรึกษา ปรึกษาคู่รักของคุณนะคะเอ่อ หรือถ้าตอนนี้เขาขอเวลาส่วนตัว ขอคิดขอตัดสินใจเรื่องอะไรคุณจงเชื่อใจแล้วปล่อย ปล่อยให้ปล่อยเวลานะคะก็คือเว้นช่องเว้นระยะห่างให้กันและกันได้คิดได้ทบทวนบางเรื่องมองว่ามันจะมีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะในความสัมพันธ์นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูคนที่มี ประเด็นนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกได้ไพ่แปดไม้นะคะ Children ค่ะแล้วก็ได้ไพ่ Be Fearless and Born นะคะว้าวจะบอกว่า คนมีประเด็นน่ะให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะคุยกับคนไกล แมสเสจคุยกับคนไกลนะคะหรือว่าติดต่อคนไกลมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ คุณอาจจะดีลกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าคนที่เขามีวุฒิภาวะอะไรที่แตกต่างจากตัวคุณแล้วเร็วนี้คุณจะได้รับข่าวบางอย่างคุณจะได้รับการพูดคุยกันนะคะใครที่มีประเด็นเช่นทะเลาะกันนะคะมันโยงถึงคนที่แบบเหมือนจะกึ่งโสดไม่โสดด้วยนะคะถ้าคุณย้อนไปดูคนโสดนะคุณก็จะได้เหมือนพูดจาพูดกันนะคะและใครที่มีประเด็นอยู่อ่ะอาจจะได้สารได้แมสเสจบางอย่างส่งมาแล้วทำให้คุณกลับมาสนุกสนานกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ออกมาบอกว่าอย่าไปกลัวเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะบางเรื่องนะที่เรากลัวไปก่อนว่ามันจะดีไหมมันจะเป็นอย่างไรมันจะแบบอย่าเพิ่งไปคิดลบมันนะคะกำจัดความกลัวออกไปนะคะใส่ความกล้าหาญในตัวเองเยอะๆเชื่อมั่นในกันและกันเชื่อมั่นในกันและกันนะคะต่อให้วันนี้คุณยังไม่ได้คบกับเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ดูมีสภาวะของการเป็นเพื่อนกันคุณอาจจะแอบชอบเพื่อนเพื่อนอาจจะมาชอบคุณแล้วคุณก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะสามารถคุณจะเสียเพื่อนหรือเปล่าหรือความรักครั้งนี้มันจะเป็นอย่างไรไพ่ออกมาบอกว่าการคุยกันการสื่อสารกันมันอาจจะทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นนะคะปรับความเข้าใจกันอะไรแบบนี้เชื่อมั่นในกันและกันแล้วก็อย่าไปหวาดกลัวอย่าไปกังวลอะไรมากนะคะอืม อีกเรื่องนึงใครที่คุยกับคนไกลอยู่นะคะก็เตือนด้วยความหวังดีก็คือระมัดระวังก็ใช้คำพูดให้มีขอบเขตนะคะก็คุยกันเหมือนเพื่อนฝูงเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันก็จะดีมากๆนะคะไพ่หมายเลขสี่เนี่ยไพ่ของการพูดจาอยู่แล้วไพ่ของการสื่อสารไพ่ของการเจรจาคุณอาจจะคุยกันเยอะมากๆก็ได้ค่ะคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันเยอะๆๆๆแล้วบางที มันก็อาจจะล้ำเส้นไปหรือมีความรู้สึกให้กัน แต่ว่าคุณก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ อย่าไปกังวลอะไรนะคะ ยิ่งเราทีสคนรักหรือว่าคนที่มีประเด็นกับเราอะเหมือนเพื่อนเหมือนที่ปรึกษาให้กัน คุณจะสบายใจมากๆ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ